โอเค เลิศเลย เจออาญาอีกต่างหากพระเจ้าจอร์จยอดมาก คุณพระ เจออาญาชิปแล้ว งานเข้า Yorn เก่ง late game ซะด้วย จะมาเอาช่อดอกกุหลาบไหมทุกคน กิจกรรมหยาน skin ฟรีถามว่าเราไม่เอา skin หยานเหรอ คือไม่เอาอะไม่ใช่ main หยาน เอามาประดับคลังประดับ ID ก็ถ้ากิจกรรมมันเล่นง่าย ฉันก็จะเอานะ skin หยานอะแต่กิจกรรมมันได้ยากมันต้องเล่นกับเพื่อนอะดิฉันต้องไปบอกให้เพื่อนอะฉันไม่อยากรบกวนเพื่อนมา คือแบบไม่อยากรบกวนเพื่อนอะให้มาเล่นด้วย แล้วเราไม่ได้รู้จักเขาด้วยนะ เขาเป็นเพื่อนในเกม หรืออาจจะเป็นคนดูผู้ติดตามช่องเราก็ได้ นะคะทุกคนก็เล่น Yorn นั่นแหละมาเอาช่อดอกกุหลาบ เล่นกับใครเล่นกับสมาชิกช่องไง เป็นรุ่นน้องที่วน
เกมนี้ต้องได้
เหมือนเดิมค่ะ
ทีมนี้ดี
เพราะว่าไม่รู้จะเล่นกับใครเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนเพื่อนโรงเรียนเขาก็ไม่ได้เล่นเกมนี้ ถึงจะเล่นแต่เขาก็แรงสูง add ขนาด add เพื่อนไปยังไม่รับ add เลย ถามว่ามันเราไม่เล่นกับเพื่อนในห้องเรียนไม่เล่นกับเพื่อนในโรงเรียนคือว่าเล่นอ่ะเล่นได้แต่ว่าต้องเล่นโหมดธรรมดานะโหมดปกติเพื่อนเรา rank สูง rank commander ไง และอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อนเราเขาแบบ เขาไม่รับ add น่ะแล้วเราจะไปเชิญเขาได้ยังไงเขาไม่รับ add เราอะ add เพื่อนไปก็ไม่รับ ถามว่ารู้ได้ไงเขาไม่รับ add ไปนานแล้วมันขึ้นว่าคำขอถูกส่งไปนานแล้วถูกส่งไปแล้วแต่เพื่อนมันก็ไม่รับ add ช่างมันเถอะ
เลนบนไหวไหมพี่ ไม่เด่นถ้ามองจากด้านนี้เหมือนเลนล่างมากกว่า
หายานะไม่ขึ้นเพื่อนเหรอ อุ้ยหยานมาว่ะ
Enemy has been defeated.
ไม่ได้พี่อยู่คนละฝ้ากันเลย
Been defeated.
กำแหละ มาสิอาญา มาสิยิงตูดไปทีนึง
มันมาแล
ยิงตูดไปสัก้ทีนึง
ว
หมาก็หาเล่นในบอก
แก๊ก นายดึงได้ไหม
An ally has been defeated.
โอ้ กำ
พี่จ่อเลยวอไฮมาเล
ไอ้วอ
นบนผม
สงสัยได้พีไฟเยอะ
โจมตี
ใส่ใจเสียง
อาญา
เย้ยหยัน ทุกคน
อาเลนตรูโดนเล่นงานซะแล้ว
พอทีพี่ตอนนี้ผมจะตายว่ะ
รวมป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทำไมรู้สึกว่าเกมนี้มันจะตึงๆวะ
ไอ้เหี้ยพอเลยมา
<laughs> เหี้ยฟอเรนมา
มันเล่นหาป้อมเลย
Enemy ultimate. ถอยก่อน
อุ้ยไม่ตาย
อยู่เสมอ
นึกว่ามันจะไม่ตาย อะไรเจ้านายจ๋า อะไรของเอง
ถูกโจมตี
อะไรของเองวะ
ได้เลย
อยู่ดีๆก็เข้ามาแบบไม่สู้ไม่เสียงนี่ไงโดน Feel the Sun อัดหน้า ไม่ใช่ดิอัดดากอัดตูดอัดก้นแล้วมันเถอะ โดน Feel the Sun หยานแกเอาหยานแกควรที่จะเอาหยาเอาหางคืนอาญานะที่แกเอาไปทำเป็นผู้กันอ่ะคืนอาญาด้วย แกรู้ไหมนั่นมันหางของอาญาน่ะถ้าไม่รู้ก็ต้องรู้แล้วล่ะ เฮ้ยเตี๋ยวเซียนจะมาไหมวะ เตี๋ยวเซียนไม่มาแต่หยานมันมาฮะทุกคน
โจมตี อาญา
เอาไงล่ะ ก็มาสิอุ๊ยอุ๊ยอะไรของเองไว้
ถอยถอยถอย
ว้ายดึงว่าว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไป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 อาญาไปอาญาไปหาอาญา
อาญา
จากคันธนูของข้า
โจมตี อาญา
อาญามันเป็น กระรอกน้อย แต่อาญาก็น่ารักนะคะทุกคนเพราะว่าน้องเป็นกระรอกที่น่ารัก
ระวังดาวตก ข้าจะกำจัด
มันบนดีว่า
Headshot
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
ฟอเรนซี
รู้สึกว่ามันจะตาย
ไปไหน
ถอย
An enemy has been
ตายค่ะ
เลนดักระวังด้วย ถอย
ตายค่ะ
เติมเลือดก่อนนะ
อุ้ยตะคริวจะกินนิ้วเดี๋ยวเองถอยก่อนถอยก่อน
ถอย
มานาไม่พอว่ะ เวนเอ้ยมานาไม่พอ
An ally has been defeated.
ใบเอเคชิปเอง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เวนละ
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
งานเข้าแล้ว
โจมตีป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ความแตก
ความปรารถนา
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เดียว
ดีมาก
โอ้ โอ้โห วิ่งดิรออะไร
ถอย
สี่ตัวพี่สี่ตัว
งานไส้ แล้วขึ้นไปยังไงดีวะ เอ้า
Enemy ultimate.
แก๊กลงล่างเหอะ
ความมืดมิดไม่อาจหลบซ่อนจากคันธนูของข้า
ผมต้องสู้สี่ตัวนี้ใช่ไหม
อุ้ย
Legendary. Shut down. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Legendary!
Nice assist.
ฟอร์เลยมันเอาบนอีก
โจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมฉันเละแล้ว
เรียนบนออกจาก
ป้อมที่นี่ฉันเละแล้วค่ะ โอ้ยไม่โดนอีก
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
โดนแต่มันไม่เล็งมันไม่ล็อกเป้าอ่ะ
ใช่ผม ไม่รู้เป็นเมน มาแล้วมาแล้ว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อย่ามึงต้องขึ้นด้วยดิ
Legendary! An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เรียบร้อยพี่ตายสอง
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยนาตายาตะลุเอง
An ally has been defeated.
ขอกองหนุนที่ป้อมบนทีสักคนหนึ่ง
อุ้ยโดนแต่ไม่ตาย
พี่ไปตีป้อมอะไรก็ได้นะ พี่คีปเลนกลางอ่ะ พี่ฮัลโหลคีปเลนกลางอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ไอชีพเต็ง
Enemy double kill.
เฮ้ย
ความปรารถนา
รวมตัว
คือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
งานเข้าแล้ว
รวมตัว
มันตึงจังวะ
รวมตัว
หรือเปล่า
รวมตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเพื่อน
Enemy onslaught.
รวมตัว
กำลังไปกำลังไป
กูบอกให้รวมตัว โอ้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ย โอ้ยว้าวอีกแม่งไม่โดน
ถอยก่อน เตียวเซียน
เร็วกว่านี้คีโตคุ้ง
An enemy has been defeated.
เอ้ย
An ally has been defeated.
ตาย ตายอ่ะแล้ว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อย่างนั้นแหละพี่ คีปเลนบนไม่ได้คีปเลนละล่างเยอะมากเลย
Your team has destroyed a tower.
ได้อยู่เลย บุกเลยบุกเลยจมเลย เดี๋ยวผมเอามาฟ้าก่อน
Ultimate.
เดี๋ยวมับแดงดิ
แก๊กดึงดิ ตายละ
Shut down.
น่าจะจบเลยกว่าที่คิดผมกำลังไป
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี ถอยก่อน เคลียร์ creep เลนมังกรที
เดี๋ยวผมจัดการให้
เวรกรรม
ไม่ทันหรอกพี่
ขนาดนี้
แตกก่อน
Tower has been destroyed.
โจมตี ฟลอเรนติโน
Enemy dominating.
ถอย
ถ้าเราถอยตัวนี้เราตายแน่พี่ มันจะปิดล้อมเรา
รวมตัวป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กรรมและจบไม่ได้
Your tower has been destroyed.
เห็นนะเห็นนะ
กลับไปกันบ้านก่อน
เอ้ย
Enemy legendary.
ไอ้มัน
ผมโดนห้ามใช้ skill
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน
ทำน้องข้า ข้าจะแก้แค้น
ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
ถ้าแม่งไม่มีอาญาคงตายไปนานแล้วไอแวน ดึง โอ้ ดึงไม่โดน ดึงโดนแหละ
Legendary.
เพื่อองค์เทพี
แต่ข้า แต่มัน มีโล่
สอนศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวเคลียร์ creep ให้
ไอแก๊กดึงมันมาดิ กูน้ำมันไส้
Your tower has been destroyed.
ไม่ทันว่ะ
ไม่ตายอีก
An ally has been
กำลัง ไป
โอ้ย
defeated.
เวนเอ้ย
รับเก่งแท้
ความมืด
โจมตี
ไม่อาจหลบซ่อนจากธนูของข้า
ฟลอเรนติโน
นาตาย่าช่วยเคลียร์ creep
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้
เคลียร์ creep หน่อยนาตาย่า
ใจกูลงไปเอง
Legendary!
ข้าไม่เคยพลาดเป้า
โอ้ งานเข้าแล้วแก๊กกูโดน แก๊ก
สเลดเกม
An ally has been defeated.
หาย เวนแหละ
Enemy double kill! Legendary!
โอ้โห
Shut down!
โอ้
พระอาทิตย์
ไอเฮียโคตรแรง
สงสัยต้องเข้าบ้านแล้วนะแต่ย่า
แสงยังข้าอีกครั้ง
ไอเฮียโคตรแรงเลย
กลับไหม กลับไหม
ถอย
เพื่อนน่าจะเกิดทันอยู่
ฉันจะไปเลนกลาง
ความหวังอยู่ที่เราเว้ย
เพื่อน มันแรงชิบะ
Destroyed.
สยาอย่าเพิ่งกลับมาช่วยกันก่อนมาช่วยกันก่อน
มันแรงกันชิบเลยว่ะทุกคน
ป้อมในของเรา
เดี๋ยว
ถูกโจมตี
เดี๋ยวเพื่อนเราเกิดทันอยู่แน่
แสงสว่างทำให้ข้าแข็งแกร่ง
Shut down!
สวย
An ally has been defeated.
วิ่งเลย
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
พี่ skill 2 ได้ยัง
และสำนึกในบุญคุณ
skill 2
skill 2ยิงเลย
An enemy has been defeated. Double kill!
ไม่อยากจะเชื่อ
สู้กันอย่างมัน
Triple kill!
ตีป้อมเลย ตีป้อมเลยตีป้อมเลยตีป้อมเลย
เวด้าเป็นมากกว่ากองทหารที่แข็งแกร่ง
พี่ไปไหนพี่ตีป้อมเลย
Nice assisting. Your team has destroyed a tower.
อย่าให้มันเกิดดิพี่ตีเลย คีดเลนมังกรบุก ไม่เป็นไรพี่ ได้อยู่นะ
You have defeated an enemy. Double kill. An ally has been defeated.
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวผมบางเกิน ผมบอกแล้วให้ตีป้อมเลยพี่ยาวแต่ลังเลนั่นเลย
ตีได้ที่ไหนแล้วแก๊กมันไม่เข้าอ่ะคลิปไม่มี
โจมตี Dark Slayer
แล้วทีนี้เป็นไงยังไม่ฟังผมอ่ะว่าให้ตีเลย
ได้เวลาเอาจริง
ป้อมในของเราถูกโจมตี ถอย
An ally has been defeated.
แหวนมันแรงจังวะ
Enemy double kill.
Your tower has been destroyed.
รอบนี้อย่างเลนะฆ่าเกิน3ตัวเมื่อไหร่คือป้อมแตกเลยนะ
เกิน
ผมเปิดพี่ตามโอเคนะ
ความปรารถนาอันแรงกล้าคือตัวกระตุ้นให้หัวใจของข้าเต้นต่อไป
เคลียร์ creep เลนมังกรที
เดี๋ยว
ไม่ชอบแวร์เลยว่ะ
ผมเปิดพี่ตาม
แวร์ทำให้เราไหลไม่ได้
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
แวร์เป็นปัญหาต่อเราค่ะทุกคน
An ally has been defeated. Enemy double kill.
เฮ้ย
Enemy triple kill.
โจมตี
An enemy has been defeated. Enemy quad kill.
ว้าย
พี่ยิงมันเลยพี่
วาดคีเวอร์เหรอ
รวมตัว
ไม่เหลือใครรวมแล้วพี่
ชิบหายแล้วกู เฮ้ยมันต้องไม่แพ้ดิวะ
ตายกันหมดแล้วยกเว้นพี่อ่ะ ยิงหายากก่อนเลย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เปิดแล้ว เดี๋ยวผมเปิดพี่ตาม
Destroyed.
อ๋อไม่ล็อกเป้าแม่ง
จงอย่าใส่ใจเสียงตำหนิเย้ยหยัน ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
An enemy has been defeated. Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
An enemy has been defeated.
ตีเลยตีเลยรวมกลุ่มกันไว้ อย่านะ
ระวังดาวตก เราควรรู้จักเคารพและสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ
โคตรยื้อเลยว่ะทุกคน เร็วเพื่อน
นู่นนู่นด้านบนด้านบน
จ บเร็ว จบเร็วเข้า
สอนศักดิ์สิทธิ์
Ultimate.
บุกเลยบุกเลย
Has been defeated.
จบไปที เรียบร้อยคลิปนี้